มาชมกล้วยนากนะจ๊ะ มันจะถังปลาเอาแค่นี้พอนะไหน พามาชมกล้วยนาก ต้นพระ ค่ะ ต้นกล้วยนากนะจ๊ะ นาคจ้า ก็จะเริ่มเขียวๆแล้วแหละ จะแก่แล้วนะว่าจะตัดแล้วแหละค่ะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ชมก่อน รู้สึกว่ามันจะหลายเดือนแล้วนะ จากแดงเริ่มเป็นเขียวนี่แปลว่าแก่แล้วนะคะ นะคะ โอ้ กล้องสะท้อนแสง ยาก ค่ะ เห็นความเขียวหน่อยไหมคะ เนี่ยค่ะเขียวแค่นี้ค่ะ จากที่เขาแดงๆพอแก่เขาจะเป็นเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ ชมถ่ายลงวิดีโอให้ดู ลง ยูทูบ ให้ดู สักสามนาที มีทางป่าได้แค่นี้ก่อนนะคะหยุดไปก่อน นี่ค่ะแต่เช้าได้เท่านี้นะจ๊ะ ชมค่ะ อันนี้ก็จะดูแลง่ายหน่อยถ้าปลูกต้นไม้เป็นแถวแบบนี้นะคะ มุมอื่นถ้าปลูกมั่วค่ะ อันนี้ก็ถางง่ายหน่อยเราใช้รถไถ ดันยาวต่อ ล็อกนี้ก็จะมีประมาณนี้ นะคะนี่รั้วที่เราเท่านี้นะจ๊ะที่คนอื่นเขา ค่ะให้ชม กล้วยนากจ้า มันสะท้อนแสงนะเปลี่ยนมุม นี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ให้ชม อันนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ หน้ากับ Red Onion นี่เหมือนกันมากเลย จ้า เผื่อเป็น Red Onion ด้วยนะเพราะนาคจริงๆน่าจะแถวโน้นต้นโน้น เดี๋ยวคอยชิมผลกันค่ะถ้าชิมออกมารสชาติ อร่อยอะแปลว่าต่างประเทศแต่ถ้าเปรี้ยวล่ะกล้วยนาก <laughs> พ่อแม่ค้าปลูกทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะแต่ต้นนั้นน่ะนาคชัวร์อยู่ริมนั้นนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวนฉะเชิงเทราสนามชัยเขตค่ะบ๊ายบาย